กำลังจะไปไหนกันครับ
ไปรับปลายฝนครับ
มันรับรับที่ไหนครับ
เล่นเกมสีแพ้เลย ตอนนี้จะไปที่ไหนครับไปรับ
อันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษใช่ไหมครับผม
ใช่ครับพี่บาส
นั่นก็คือบาสครับผม
แบ่ง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณบาสครับ
ไม่ใช่
อะไร
แบงค์
สวัสดีครับผม
อันนี้แบงค์นะมันร่วมทริปกับเราเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีอีเวนต์สำคัญกันนั่นก็คือการจัดแฟนมีตมันเหนือมากนะครับ
ใช่ครับ ใช่แล้ว
และนี่เขาก็คือเป็นพิธีกร
นะฮะ ใช่ผมพิธีกร
ใกล้ไปไหม
เออใกล้มากแน่นอนหน้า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 
ไม่ไกลไม่ใกล้
ไม่ไกลไม่ใกล้
ใหญ่
ไม่
ก็อันนี้รายการเลยนะตามหา
ตามหา
ตามล่าหาปลายฝน
ตามล่าหาปลายฝน
ใช่ครับ
ปลายฝนฮันเตอร์
ปลายฝนฮันเตอร์ด้วยนะฮะ
ใช่ โอเค
สุดยอดมาก
ถึงโรงเรียนของน้องปลายฝนแล้วครับผม
โรงเรียนเรยีนานี่เอง
โรงเรียนของเรา
น่าอยู่
คุณครูใจดี
คุณครู
ใจดีทุกคน
ทุกคน
เด็กๆก็ไม่
เด็กๆก็ไม่
มารับปลายฝนนี่คนเยอะขนาดนี้เลย
ซุกซน เพราะทุกคนชอบมาโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่
นี
ครับ
โรงเรียนของเราฮะมี
่
น่าอยู่
ความสุข
ไม่ใช่โรงเรียนของคุณครับคุณอย่ามั่ว
น้องอยู่ไหน
แม่สวัสดีครับไป
นี่ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จริงๆอะผมมาเกิดและโตเชียงใหม่ผมมาจบมาจากโรงเรียนนี้
จริงเหรอ
โรงโรงเรียน
อันนี้มันโรงเรียน
โรงเรียนนี้ชื่อโรงเรียนอะไร
โรงเรียนลานแดง
โรงเรียนอะไรนะ
ลานแดง
ผอชื่ออะไร
ผอชื่อเสงี่ยม
ผอแม่เมียผอชื่ออะไร
เสงี่ยมคือตัวเมีย
<laughs>
ตัวผู้เนี่ยชื่อ ชายชาตรีเออ๋
อ อ
นะฮะ
ชื่อแมนมากเลยนะครับ
ชื่อลานแดงนี่คือนู่นเลยนะไม่ใช่หรอก
มาแม่แม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
น้องอยู่ไหน
เราต้องเงียบเสียงนิดนึงนะครับเพราะว่าเอ่อที่โรงเรียนเราต้องต้องเบาๆไม่ใช่
ใช่ครับ นี่นี่ป้ายลานแดงเห็นปะชื่อโรงเรียนอยู่นู่นป้ายเล็กๆสีขาวๆแล้วจะเห็น
เดาเดาว่าตรงนี้คือลานแดงที่โรงเรียนอ่ะไม่ใช่ไอ้บ้านี่มันคือลานอเนกประสงค์ของเขา
ลานอเนกประสงค์ใช่ไหม
คุณไม่สามารถมาเรียนโรงเรียนนี้ได้เพราะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนหญิงล้วน
ใช่ อ้าวโป๊ะ
เอ้านี่คุณไม่รู้ใช่ไหมแต่ก่อนเนี้ยผมมาเป็นยังไง
คุณยังจะแท้คุณจะแท้ไปอีกนะ
แผลเออกูยอมละ
แผล
คุณจะแท้ไปอีกนะ
กูยอมละ
ไปไป
นี่นี่คือเราไปไหนเนี่ย
เราเดินตาม
รับไปฝน
มารับไปฝน
เดินไปก่อนเดินไปก่อน
เรา
สวัสดีครับคุณแม่
คราวนี้เราภารกิจของเราก็คือตามล่าหาปลายฝนนะครับ
ตามล่าหาไปฝน
วันนี้เจอคุณแม่นะครับผมคุณแม่ปลายฟ้า
สปอนเซอร์จาก เอ เอส System นะครับผม
เป็นสปอนเซอร์เหรอคนนี้เป็นสปอนเซอร์เลี้ยงหมูกระทะเราคืนนี้นะครับใช่ไหมแม่
เนี่ยหมาหมดเนี้ยไปกินหมูกระทะนะ
เอาละครับผมเมื่อกี้เราทำพูดความลับไปเรียบร้อยแล้วก็หยุดกล้องไว้แป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ฮะ
วันนี้เราจะลุยต่อ
ได้ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็น time lapse ไหม แบบเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะๆจนไปฝนออกมาทำเป็นภาพ slow
ได้ได้ ได้อ่าโอเคครับ
เรามาเหมือนมากันเป็นแก๊งนะ
อ่า
เหมือนแบบแก๊งลักพาตัวเด็กอะ ลองชวนน้องนะฮะ
เดี๋ยวคุณจะเสียใจที่ไม่ได้เห็นผมในนี้ครับผมก็เลยต้องบอกนี่กว้างเห็นทุกคนนะบอกเลย
ใช่
กว้างมาก ตอนนี้ตามล่าหาน้องไม่สน
วันนี้เราจะมาลักพาตัวเด็ก
แล้วตอนนี้ครับภารกิจที่บาสจะได้รับในเกมเกมนี้ก็คือบาสจะต้องไปเดินไปกลางสนามแล้วตะโกนว่ารู้จักวายโยไหม
ใช่ครับ
เป็นพิธีกรที่ ที่คิวนะคิวงานนี่คือแน่นมากนะครับผม
ตั้งแต่วันนี้จนถึงประมาณปลายปีเนี่ยผมบอกเลย
มีงานทุกวัน
ไม่มี
ว่างงานตลอด <laughs> สุดยอดมาก
ผมบอกเลยว่าแพรวพลาราว
แล้วเรา เอ้าบัส มาอยู่ในกล้องบ้าง
นี่อยู่ตลอดอยู่ตลอดเห็นตลอดครับภาพกว้างมาก นี่เรามาถึงห้อง ดี ไอ วาย แล้วฮะ
เอาละ
เอ๊ะย้ายไปไหนตอนแรก ดี ไอ วาย จะอยู่ตรงนี้แหละ ดี ไอ วาย อ่ะ
อ๋อขอครูแอลครับผม
ของครูแอล
ผมบอกเลยตอนนี้เราควรเปลี่ยนชื่อรายการก่อนไม่ใช่ตามล่าหาไปฝนละ
ตอนนี้ เราต้องตาม ตามล่าหาครูแอล
รวมถึงเราต้องตามล่าหาห้อง ดี ไอวาย
ตอนนี้เราได้หนึ่งอีกหนึ่งปริศนาแล้วนะครับก็คือ
ด้วยตอนนี้ ครูแอลใคร
ครูแอลคือใครและอยู่ที่ไหนนะครับ
ครูแอล
เขาคือใครครับผมครูแอลครูแอล นี่เราเราถามน้องเขาไหมรู้จักครูแอล
ถามถามถาม
น้องรู้จักครูแอลไหม ขอบคุณและสวัสดี
โอเค
ขาว่าไงคะ
อ๋อเป็นเกาหลีครับผม
ใช่ อันยองอาเซโยใช่
안녕하세요
ครับสหานิดา
저는 바스입니다.
เรายังต้องตามหาครูแอลต่อไปนะครับด้วยการถามทางไปเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องถามน้องๆว่าน้องๆรู้จักครูแอลหรือ
รู้จักครูแอลไหมครับผมท่านนี้ อยู่ห้องนู้นใช่ไหมฮะ
เอาแล้ว
ขอบคุณมากครับผม
ตอนนี้เรา
ปริศนาสุดท้ายครูแอลอยู่ห้องนู้น
เรา เรารู้โจทย์แล้วว่าครูแอลอยู่ห้องนู้น
และคำใบ้สุดท้าย
ถามมาแปดสิบกว่าคนรู้จักครูแอลคนเดียว
ครูแอลเป็นใครเราจะมาสัมภาษณ์ครูแอลกันด้วยไหมว่าคุณทำไมคนในโรงเรียนไม่รู้จักครูแอลเลย
ต่างระดับต่างระดับ
วางชนนะฮะ
น้องต้องดีใจแน่ๆเลยลูก
ตอนนี้เราเราเดินกันแบบว่าเหมือนกับเนี่ย
คือตอนนี้น้องไม่รู้ใช่ไหมฮะว่าครูแอลมาไม่ใช่เราครูแอลมา
ไม่รู้
เรารอเฮ้ยออกมา
เดี๋ยวถ่ายเอง ไปให้ดู
ดูไปก่อน เราต้องโอ้โห ไปตรงนี้ มันทำอะไรของมัน
เนี่ย คุณคุณมายืนอยู่หน้าห้องเนี้ยเหมือนถ้ำมองเลยนะครับ
เออทำไมครับ
ตอนนี้พอผมเห็นครูแอลนะอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแอลครูนะตอนนี้
ไอ
นาทีครับคุณครูครับ
ครูแอลสวัสดีครับผม
ครูสวยมากเลยครับผม คุณคุณน่ารักคุณน่ารัก
คุณน่ารักคุณน่ารักครู happy ครู happy
ครูมีความสุข
ซึ่งนี่ก็คือเหล่าบรรดาแฟนคลับของพี่คิมนะครับ
เออแฟนคลับแฟนคลับของของคุณแล้วครับผมเป็นตากล้องวันนี้
ในในจังหวะนี้เนี่ยเราควรถาม
สรุปเป็นแฟนคลับของพี่แบงค์อะ
วันนี้ครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาทำโพลสำรวจกันครับว่าคนในโรงเรียนชื่ออะไรนะโรงเรียนชื่ออะไรนะ
ใช่
เลยีนา
เลย
อะไรนะ
เลยีนา
ไฮยีน่า
โรงเรียนโรงเรียนเลยีนาครับมีคนรู้จักครูแอลกันทั้งหมดกี่คน
กี่คนเอาเดินไปถามเลยครับ
นะฮะ นี่น้องเขาแอบถ่ายพอดีอะ ในนี้มีใครรู้จักครูแอลป่ะครับ
รู้จักรู้จักรู้จักครูแอลไหมครับ
เงียบเลย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
รู้รู้
ใครๆก็ไม่รู้จักครูแอล
รู้จักคุณแอลไหมครับ อ๋อได้
เอ้ยถามถามคนนี้ดีกว่า
นี่คนนี้คนถ่าย
รู้ รู้จักรู้จักครูแอลไหมฮะ
สองสาม
แล้วนี่คือน้องไปฝนครับผม
ไว้ใบฝนที่เราตามหากัน ว้ายทำไมแก้มแดงจังวันนี้ร้อนเหรอคะ
แล้วภารกิจ เราก็สำเร็จ เราได้ไปผลกลับบ้านแล้วครับผม
ไปอุ้มกลับเลย
นะฮะตอนนี้ก็
ในบรรยากาศรอบๆครับผมบรรยากาศรอบ
ฟิวตอนนี้ฮะถ้าใครไม่เข้าใจบรรยากาศตอนนี้นะฮะว่าคนรัก คุณคิมมอนนะฮะคุณรักคนคุณบาสขนาดไหนคุณคิดสภาพครับตอนคุณไปสวนสัตว์ดุสิตนะฮะ
ครับ
แล้วคุณไปมุงดูยีราฟสักตัวหนึ่งเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าตอนนี้ความรู้สึกนะฮะของคุณคิมรวมถึงคุณบาสเป็นยังไงนะฮะ
นี่ นี่คือคุณคุณคุณมองว่านี่คือยีราฟไหนลองทำหน้าให้เหมือนยีราฟหน่อยครับ
ใช่ คืออีกนิดนึงอ่ะจะมีคนเอาทาโร่มาป้อนแล้วเห็นคนกินอยู่อย่างเงี้ยนิดเดียว
อ๋อ เราไปเราไปถามเขาไหมครับว่ารู้จักคนนี้ไหมอยากรู้อยากรู้
อันนี้มีใครรู้จัก
อ้าว ขอโทษดีครับตากล้องดังกว่านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้อ่ะอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวชุดตากล้องไงเดี๋ยวชุดตากล้อง
เออเดี๋ยวตากล้องนะ
เดี๋ยวชุดตากล้อง สุดยอด
แต่งตัวไม่ค่อยพร้อมครับเลยไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่
นะฮะผมถ่ายให้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเข้าไปถ่ายหรอกคุณก็มีชื่อเสียงมากครับผม
เรามาทำให้
ชื่อเสียง
คุณ แบงค์วงแคสใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยชื่อเสียงไม่มีมีแต่ชื่อเสียอย่างเดียวเลยทุกวันนี้ แต่ผมติดตามผลงานจีนของคุณตลอดนะ
บอกเลยว่าผมภูมิใจมากกับผลงานจีนของผม
ว่า ภูมิใจครับ ผมภูมิใจที่คนไทยหนึ่งคนได้ไปตะลุยต่างแดน
มาเลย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 
โอ้ซาร่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นั้นไม่สามารถควบคุมได้จริงๆได้ครับผมนะฮะ นับนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ผมกำลังสงสัยว่าเรากำลังทำให้โรงเรียนเขาวุ่นวายหรือไม่
ผมว่าเราเนี่ยจะจบด้วยการโดนไล่ออกจากโรงเรียนแน่นอน
ผมว่าเรากลับไหมครับ
กลับเถอะไป
ป่ะ โอเคผมกลับดีกว่าป่ะ
โอ้ยพี่คิมหนูอยากถ่ายกับพี่คิม
อยากได้กับพี่คิมคืออะไรมันจะสิบแปดบวกเกินไหม
พี่ถ่ายรูปถ่ายรูปอีกถ่ายได้ไหม
มา ช้าหมดเวลาแล้ว ครับผม มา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  มาครับผมขอรู้สึกที่ได้เจอน้อง
ก็ดีใจครับผม มารับน้องไม่ได้มารับนานมาก